สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ผมก็สิมาแนะนำ วิธีการกำจัดหญ้านะครับเนาะวิธีการ กำจัดหญ้าในสวนยางปลูกใหม่ในสวนยางได้หนึ่งปีนะครับเนาะ สวนยางปลูกใหม่กับ สวนยางได้อายุหนึ่งปีนี่ก็ มีข้อแตกต่างกันหน่อยหนึ่งครับเนาะ สวนยางปลูกใหม่ก็คือต้นมันยังน้อยยังต่ำนะครับสวนยางปลูกได้หนึ่งปีก็คือว่า เริ่มสูงท่วมหัว แล้วก็ ลำต้นเขาก็ สิมีน้ำตาลขึ้นมาสูงนะครับเนาะ เป็นหยังคือว่าเน้นไปที่น้ำตาลต้นที่มีน้ำตาลขึ้นมาสูงนะครับเนาะ ผมอยากอธิบายว่าให้ เอฟ ซี เข้าใจว่า ต้นไม้ต้นยางพาราของเรานี่ครับเนาะ ถ้าตรงที่ ลำต้นยังเป็นสีเขียวนี่ครับ ยังเป็นสีเขียวนี่ เขายังดูดอาหารได้นะครับเนาะยังดูดอาหารในหมองนี่นี่ ถ้าเขาฉีดฮอร์โมนฮอร์หยังนี่ถ้าตรงสีเขียวๆตามก้านตามนี้ครับตามลำต้นนี่ คือเขาจะจะดูดอาหารเข้าไปได้เนาะครับเนาะอย่างเช่นครับใบกับหยังเลยครับ แต่ถ้าว่าลำต้นเขาเป็นสี น้ำตาลแก่ๆเข้มๆนี่ครับเนาะ แถวต่ำๆนี่ครับ คือถ้าเขาฉีดฮอร์โมนมันก็จะบ่ได้ผลเต็มที่นะครับเนาะบ่ค่อยดูดซึมเข้าไป นะครับเท่าที่ผมทดลอง ที่ผมให้ความรู้มื้อนี้ก็คือว่าจะกำจัด หญ้าด้วยวิธีการ ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับเนาะ การฉีดยาฆ่าหญ้าที่ผมเคยเห็นมาหลายครั้งหลายปีเนาะผมก็สังเกตเอานะครับ ถ้าฉีดยาฆ่าหญ้าต้นที่มีสีเขียวๆสีเขียวๆในลำต้นที่เป็นสีเขียวๆต่ำๆนี่ครับ ต้นยางมันก็จะหยุดยั้งแล้วก็เป็นใบยาวๆนะครับเนาะพวกยางนี่ใบยาวๆคือใบอ้อยนี่ครับถ้าถูกยาฆ่าหญ้า แต่ถ้าต้นยางต้นใด มีสีน้ำตาลสูงขึ้นมาประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเซนนี่ครับ แล้วก็เฮาฉีดยาฆ่าหญ้าต่ำๆเนี่ย ต้นยางต้นนั้นก็จะเจริญเติบโตปกตินะครับเนาะผมจะยกตัวอย่างนะครับว่าผมจะยกตัวอย่างให้เบิ่งนะครับเนาะ ยกตัวอย่างไปว่า เฮาฉีดยาแกว่งไปแกว่งมาปกตินะครับเนาะ พอต้นสูงๆต้นนี้ เฮาฉีดปกติเหมือนกันทุกต้น มันสิบ่เป็นหยังครับมันสิใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆตามปกติ แต่เมื่อเฮาฉีดไปมันสิมีบางต้นที่ยังน้อยอยู่นะครับเนาะ ยังน้อยอย่างเช่น ต้นนั่นนะครับ ต้นนั่นยังน้อย เวลาเฮาแกว่ง แกว่งยาฆ่าหญ้านะครับ มันก็สิไปโดนสีเขียวนะครับเนาะเพราะว่าต้นที่ยังน้อยยังยังต่ำความสีเขียวเขายังอยู่ต่ำๆแล้วเมื่อเฮาแกว่งแกว่งยาฆ่าหญ้า ไป ไปเสมอภาพกันแบบกับต้นใหญ่ๆสูงๆแล้วเนี่ย เผอิญ ยาฆ่าหญ้านี่อาจจะโดนตรงที่สีเขียวๆของเขา แล้วก็ต้นยางต้นน้อยนั่นก็สิหยุดหยุดยั้งแล้วก็เวลาแตกยอดออกมาก็เป็นใบยาวๆนะครับ เอฟ ซี ครับ มันก็แตกต่างกันแค่นั้นครับ มื้อนี้ผมก็เลยจะมาเผยเคล็ดลับ ให้ เอฟ ซี กำจัดหญ้าง่ายๆถ้าจะเลือก เน้นนะครับเนาะถ้าจะเลือกวิธีการฉีดยาฆ่าหญ้า ผมก็อยากให้ เอฟ ซี ใส่วิธีนี้ครับ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ใช้วิธี หาถุงปุ๋ยนะครับ นี่ครับ อย่างเช่นต้นน้อยๆตัวนี้นะครับเนาะต้นนี้ต้นปลูกแซมครับบ่เว้า เช่นต้นน้อยๆต้นนี้ครับ เอฟ ซี นี่ครับ นี่ ถ้าเฮาบ่ใช้วิธีถากหญ้าเสียหญ้าออก ให้หาถุงปุ๋ยมาครอบนะครับเนาะ ถุงปุ๋ยถุงในปุ๋ยครับถุงในปุ๋ยหรือว่าถุงถุงปุ๋ยเลยก็ได้ มาครอบ ครอบปุ๊บครับ ครอบลงไปในดินเลย เฮาก็จงไว้ หน่อยๆนะครับครอบอาจจะดัดให้ตรงๆสิครับ ดัดเขาตรงๆต้นยางเฮาก็ดัดขึ้นมาตรงๆ ตรงๆครับเอาถุงปุ๋ยถุงในปุ๋ยแน่หรือว่าถุงปุ๋ย มาครอบครับ ครอบครอบโคนครอบจำดินเลยเฮาก็จงไว้หน่อยๆครับเนาะมันอาจจะมีหญ้า มันเฮาก็ยางมากกับ ฉีดเลยครับฉีดยาอ้อมเลย ยามันก็สิฆ่าถุงปุ๋ยเฮาเนาะเนาะ แล้วก็ หญ้าสิบ่ตายก็ตรงที่เฮา ครอบไว้ในโคนหน่อยๆเฮาก็ค่อยมาจัดการถากออกเขา นะครับ แต่บริเวณกว้างๆของเขาก็ บริเวณกว้างๆของเขามันก็ถึกหญ้าขยะยาขยะมันก็ตายไปนะครับเนาะ เอฟ ซี เฮาก็ใช้ได้กำจัดหญ้าในบริเวณ โคน เบี้ยยางต้นยางเฮาน้อยเดียวประมาณ คืบหนึ่งนะครับเนาะที่เฮา คุมไว้หม่องยาฆ่าหญ้าบ่ถึก เฮาเป็นคุมเลยครับ คุมคุมคุมหารอคุมนะครับเนาะ เอฟ ซี รอคุมไป แต่ว่าต้นนี้เฮาก็บ่ต้องคุมครับเฮาก็ระวังฉีดเอาได้เลยนะครับฉีดแบบระวังได้เลย ต้นนี้บ่ต้องคุมเพราะว่ามันสูงแน่แล้วนะครับ ต้นนี้บ่ต้องคุมเพราะว่าลำต้นมันสีน้ำตาล เฮาก็ฉีด ฉีดไปได้เลยครับฉีดไปได้เลยเฮาไปหาคุมแต่ต้น แซมหรือว่าต้นยังน้อยอยู่นะครับหาคุณต้นแซมต้นน้อยอยู่เฮาก็สามารถฉีดไปเลย ผมก็ใส่วิธีนี้แหละครับ อย่างปีแรกปีสอง มันยังบ่เมื่อยนะครับเนาะบ่เมื่อยในการถากหญ้า การกำจัดหญ้านี่ครับโอ้บ่เบาเลยครับ เอฟ ซี เมื่อยเด้การดูแลสวนยางนี่ครับ เช่นต้นนี้เฮาก็ คุม คุมแล้วก็ มันมัดมัดไว้เลยนะครับเนาะคุมกิ้วๆไว้ ให้ไว้ชิดๆโคนนะครับเนาะเฮาฉีดยาได้สบาย มันก็บ่ถึกต้นยาง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใส่ถุงมือนำนะครับถุงมือเพราะว่าเป็นยาฆ่าหญ้าติดมือเฮาเนาะ นี่ครับ นี่ครับคันพวกนี้นี่โอ้ยสบายเลยครับซุ้มใหญ่ๆแล้วนี่ ตัวนี้แห้งเต็งครับเจ๊กแห้งจังเลยครับสบายเลยครับ สีน้ำตาลสูงเลยตัวนี้ครับ พวกยางปีนี้ก็สูงต่ำโอ้ความ อากาศ ร้อนแห้งนะครับเนาะ พอฝนหยุดสวนยางสวนนี้ก็ไปไปมาบ่รอดเลย มันก็เลยเฮ็ดให้ บ่อยากสวยไปเลยครับปีนี้ ยางเกือบตายแรงเลยครับ เอฟ ซี มันเพราะว่ามันร้อนแห้งก็สวนนี้ก็โอ้เอื้อยเพิ่นได้ซื้อมาแซมหลายขนาดครับ ได้ซื้อมาแซมได้ซื้อมา สามนะครับเนาะ ก็ก็ สู้ๆกันไปครับ ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาเผยเทคนิคการ เอาหญ้า จัดหญ้าสวนยางนะครับเพราะว่า เมื่อยนะครับมันร้อนสมัยนี้ครับมันร้อนมันเมื่อยเฮาสิ มาถากเอานี่ก็ โอ้ก็บ่แข็งแรงใจทนจริงๆก็บ่สู้คือกันนะครับ ถากหญ้าถากหญ้าในสวนยางนี่ก็เอาที่นี่ไปใส่นะครับเด้อ ต้นน้อยๆเฮาหาถุงหาหยังมาคลุมถุงปุ๋ยถุงหยังมาคลุมแล้วก็ฉีด แล้วก็ย้ายต้นไปเรื่อยๆครับคอยเห็นเอามันบ่เมื่อยไปได้ฉีดยา แล้วก็ ถ้าต้นใหญ่ๆแบบนี้ก็ ต้นสีน้ำตาลขึ้นมาจนสูงเม็ดเม็ดหนึ่งหรือแปดสิบเซนอย่างเช่นต้นนี้ก็ฉีดผ่านได้เลยครับ เท่าที่ผมเคยเห็นมามันก็ใหญ่ปกติครับต้นที่เป็นสีน้ำตาล แต่เขาก็จะยกสูงขึ้นไปเนาะเขาก็ยกสีดเลาะเงาต่ำๆไป ระวังระวังไปนำ นะครับ ถ้ามันถือกับ เอฟ ซี สิฮู้จักเองนะครับเนาะยางสิบ่โป่งยอดถ้าโป่งยอดออกมามันก็เป็นใบยาวๆคือใบอ้อยนี่ครับ ถ้านั่นแหละครับตัวนั้นถือยาแล้วก็ บ่อยากเจริญเติบโตทันขมูให้ระวังระวังเอาครับ เอฟ ซี ก็ ให้ เอฟ ซี เอาไป ปรับปรุงดัดแปลงนะครับเด้อความรู้เกี่ยวกับผมให้ไปก็ ทำตามผมเป๊ะๆมันก็ ก็ก็จะบ่แม่นก็เอาความรู้ของผมไปดัดแปลงไปปรับปรุงนะครับวิธีกำจัดหญ้า ยางป่าเล็กในมื้อนี้ก็ จบไปเพียงแค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ